สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพรชชี่ก็อยู่ที่โบสถ์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะได้รับเกียรตินะคะก็ให้ป้าเพรชชี่ พี่ป่านนะคะ ที่โบสถ์ให้ป้าเพรชชี่ผัดผักรวมกระทะใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างเวอร์นะคะ นี่คือพี่ป่านของเรานะคะใครที่
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปคริสต์มาสก็จะเห็นพี่ป่านนะคะนี่ค่ะ พี่ป่านแกงพะแนงอะไรนะคะ
ค่ะมัสมั่นค่ะ
ค่ะ คือเราแกงเลี้ยงคนค่ะ เล็กๆไม่นะคะ ใหญ่ๆนี่ค่ะเราจะทำกันนะคะ
ค่ะ
นี่คือพี่ป่านรับหน้าที่ส่วนผัดผักรวมนะคะ พี่ป่านให้ป้าเพชรซี่ผัดนะคะ แล้วก็พี่ป่านนี่ก็เดี๋ยวจะมีช่องทำอาหารเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ชื่อช่องอะไรคะ หรือว่ายัง
ยังไม่มีชื่อเลยค่ะกำลังหา
<laughs> เดี๋ยวนะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดยังไง เดี๋ยวป้าเพชรซี่จะบอกอีกทีนะคะทำอาหารเก่งนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่ป่านเขาเคยเปิดร้านนะคะ
ค่ะ
ส่วนนี่นะคะ กระทะที่จะผัดผักรวมของเรานะคะ อร่างมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันก่อนเลยนะคะ
เสกสรรนี่ รู้สึกว่าพ่อแม่เขาเป็นคริสเตียนนะ
เหรอ
ค่ะ
อุ้ยเหรอ
ค่ะ
โอเค อันนี้เปิดตรงไหนคะพี่คะ
ใช้ปืนค่ะ
อุ้ย <laughs> รุ่นนี้นะใช้ปืนยิงใช่เลยใช่ไหมคะ
ปืนใหญ่ค่ะ
ป๋าเมื่อบอกเป็นตะยาน <laughs> โอเคค่ะยิงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเปิดก่อนค่ะแล้วก็
ต้องเปิดก่อนไหมคะ เปิดซ้ายขวาคะแก๊สรุ่นนี้ไม่เคย
เปิด เปิดไปข้างหน้าค่ะ
เปิดไปข้างหน้านี่นะ
ค่ะ
อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมคะพี่คะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ยิงเลยค่ะ
ยิงเลยนะคะ ยิงเลย อ่าฮะเอาตรงไหนรู โอ้ นี่ไง รุ่นยิง
พี่ไม่ชอบมันเยอะพี่ก็ตักออกหน่อย
<laughs> อ๋อดีค่ะ
แต่ว่าเวลากินเราก็ไม่ได้ตักเอานี่หรอก
โอ้ขยับได้เนาะเพราะรู้สึก
ได้
อือฮึโอเค
ตะหลิวอยู่ตรงนู้นนะคะ
ตะหลิว
ตรงชั้นนู้นแล้วก็เครื่องปรุง
โอเค เครื่องปรุงก็จัดหาตามอัธยาศัยเครื่องปรุงตรงไหนมั้งคะ
ค่ะ
ข้างล่างนี้ใช่หมดเลยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะมีแต่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาว
โอเค น้ำปลา น้ำเกลืออะไรอย่างงี้โอเค
น้ำตาลเกลือ
โอเคค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่จะจัดให้ประมาณนั้นแหละ
โอเค โอเค
เพราะว่าที่นี่ทำอาหารไม่ใส่
เขาไม่ใส่ชูรสกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะผัดใส่หมูนะคะ
ผงปรุงรส
หมูก็พี่ป่านก็หมักไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็น้ำมันก่อนเลยนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเลยอุ้ยกระทะใหญ่นะป้าเพชรซี่เป็นคนที่ชอบทำอะไรใหญ่ๆนะคะ เล็กๆไม่นะคะ ใหญ่ๆนี่นางมักเลยนะคะ นี่ สะใจค่ะ เห็นกระทะแล้ว เห็นกระทะแล้วลุ่งเลย <laughs> ลุ่งเล่ง <laughs> เห็นกระ
รุ่งเรืองค่ะรุ่งเรือง
รุ่งเรืองอันรุ่งเรืองขวดนี้มีใส่ขยะเลย โอเค รุ่งเรืองเลยนะคะ เอ๊ะดูสิแก๊สจะปัดผักต้องแก๊สแรง แรงเกิน
เร่งได้ค่ะเป็นเตาหัวเร่งค่ะ
อยู่มากเลย ไม่ต้องทำพริกน้ำปลาใช่ไหมคะ
ทำค่ะ
ให้ทำไหมเดี๋ยวพลอยจะหั่นแต่ถ้ามันหนาจะร้อนยาก อุ้ยดูนะคะดูแกงนะคะแกงพี่ป่านนะคะ อลังมากนะคะ เวอร์วังนะคะ โอ้โห เนื้อแบบเป็นชิ้นใหญ่เลยไม่ขี้เหนียวเลยนะคะ
ค่ะ คนละชิ้นอิ่มจุก
คือคนละชิ้นเลยค่ะ
จุกจุกค่ะ
จัดให้แบบจุกๆเจอมันฝรั่งเข้าไปนี่จุกเลยนะคะ
ค่ะจุกจุกเลยค่ะ ไม่เน้นข้าว
ขอชิมได้ไหมคะชิมได้หรือยังคะเนี่ยหรือว่ายังไม่
ชิมได้แล้วค่ะ
โอ้ยขอชิมหน่อย
ต้องปรุงอีกหน่อย
อีกหน่อยใช่ไหมขอชิมหน่อยชิมก่อนปรุง
เติมอะไรไหมคะ
อร่อย นัวนิดนึงไหมหรือเป็นพ่อพลอยกินเค็มเปล่าไม่รู้อะ นิดเดียวอุ้ยแต่โอแล้วนะ
อ๋อ
ไปใส่เค็มมากคนอื่นเขากินไม่ได้นะคะ
มีพริกน้ำปลาอยู่เนาะ
เออใช่ใช่พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันจะงวดลงอีกหน่อย
อร่อยเออใช่ใช่ใช่
มันจะงวดลงอีกนิดนึง
อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ โอเคนะคะพอกระทะร้อนแล้วก็
ไฟเร่งได้อีกนะคะ
รู้สึกกระเทียมจะไม่ค่อย
จัดเลยค่ะ
พลอยเป็นคนที่ทำกับข้าวแล้วพลอยมีความสุข ไม่รู้เป็นอะไรนะ เครียดเชื่อไหม
ก็ลงครัว
ทีแบบ ลงครัวนี่พลอยจะมีความสุขมาก
บางคนก็ทำขนม
เออใช่
เป็น
เนี่ยก็
มัสมั่นค่ะ
มัสมั่นค่ะกับผัดผักเรียมค่ะ
ลูกชายชอบ ต้องกินกับขนมปังฝรั่งเศส
เออ เออ คุณคิดก็ชอบเลยแหละมัสมั่นฝรั่งทุกคนค่ะจะชอบแกงมัสมั่นแปลกนะกับแกง แกงเขียวหวาน
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่แล้วก็
เคอรี่ไม่ใช่กะหรี่
อะไรนะผัดไทย
อืม
ข้าวซอยอย่างเงี้ยเขาจะมักกัน
เมื่อวันศุกร์ทำผัดไทย
ป้าเพชรจะไม่ให้กระเทียมไหม้นะคะเพราะว่ามันจะขมนะคะมีแค่นี้นะคะนี่ค่ะเริ่มเหลืองนิดๆนี่ก็จะพอแล้วนะคะเราหมุนลง
หมูนี่ก็หมักน้ำมันงาด้วย
โอ้โหใส่น้ำมันงาด้วยนะคะ มี ผ้าจับนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นคนชอบนี่ หางมัดค่ะ สะใจค่ะ
เร่งไฟอีกก็ได้
ไฟมันไม่ค่อยจะ
พอลงมือแล้วกระทะมันจะเย็นลง
ไฟรู้สึกจะไม่
เร่งเลยค่ะเร่งได้เยอะ
เร่งแล้วค่ะ
เร่งเลย
โอเค แล้วก็สักพักก็จะใส่อันนี้ลงเลย เพราะว่า ผักนานหมูจะแข็ง พอจะซื้อที่ไหนคะพี่ป่านแมคโครก็มีเนาะ
แมคโครก็มีค่ะมีหมดเหมือนกัน
พลอยเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว คือพลอยชอบแบบปรุงนะคะ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อบางทีไอ้หม้อเล็กๆนะคะคนไปซ้ายก็หก คนไปขวาก็หก ทีนี้บานเลยเนี่ยครัวเลอะเลอะมากค่ะ เลอะเกิน
ใช่ถ้าใหญ่หน่อยมันก็จะ
เออใช่ค่ะ แล้วก็จะตามด้วยนี่ค่ะผักแข็งๆนะคะ ใส่ลงไปเลยไม่ว่าจะเป็นแครอทเป็นนี่นะคะ ก็หั่นเล็กแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย
เร่งได้อีกนะคะ
ไฟใช่ไหม
ใช่เร่งได้อีก
กระทะมันใหญ่
นั่นแหละ
โอเค ไม่เคยใช้เตาแบบนี้เลยนะ มีแต่เตาแก๊สบ้านโอ้โหเตาแบบนี้มัน สะใจกระทะมันหนา
แฟนเนี้ย
เป็นกระแตงค่ะโอเคดีใช่ไหม โอเค อือฮึอือฮึ อืม
หอมหอม
หอม
What's the menu?
เออ
What's the menu?
ผัดผักรวมแอนแกงมัสมั่นไก่
โอ้
แกงมัสมั่นเหรอพี่ป่านแกง <laughs> ทำไมหิวแล้วเหรอเดีย ไปฟังเทศนาก่อนไหมเดีย คุณคิดก็เป็นคนชอบอ่ะ คุณคิดคิดมาถามค่ะ คุณคริสนะคะมาถาม คือเห็นอาหารไม่ได้ค่ะ คือแกเป็นขาประจำชิมค่ะ คุณคิดอ่ะ
What's the menu?
เออใช่ค่ะ แกบอกทำอะไรกินกัน แกเป็นคนมีความสุขกับการได้ชิมค่ะคุณคิดอ่ะก็ถูกแล้วเมียชอบทำ <laughs> เมียชอบทำ สามีชอบชิม ได้โอเค ลงเลยเนาะ ค่อยปรุงหรือว่าปรุงก่อน
ก็ปรุงทีหลังใช่ปรุงทีหลัง
มันต้องเอาลง เนาะมันต้อง ผักดูสิ
น้ำผักมันจะออกมาหวานแล้วก็ชิมแล้วก็ปรุง
อืม อืมจะได้ไม่เปลืองเครื่องปรุงน้ำปลาใช่ไหม
ใส่เกลือ ใส่เกลือเป็นหลัก
เออ ไม่ใช่เกลือมีประโยชน์โบราณโบราณเนาะ
ที่ทำอาหารที่ใส่
เน้นเกลือ ไปคนคนให้มันนั่นค่อยปรุง ปรุงก่อนชิม หรือชิมก่อนปรุง
ชิมก่อนปรุง
นี้ก็เป็นช่วงปรุงนะคะ ที่โบสถ์นี่เขาไม่กินชูรสกันนะคะป้าเพชรก็จะใส่แค่นี้นะคะซีอิ๊วขาว แล้วก็แน่นอนนะคะ ซอสหอยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ก็ส่วนใครไม่กินหวานนี่ก็น้ำมันหอยเขาก็จะหวานนิดหน่อยนะคะ ก็ คือปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครจะใส่ผงนัว อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะกระทะใหญ่นะคะ ก็ ประมาณนี้ ส่วนน้ำตาลนี้นะคะ ก็แล้วแต่แฟนทางบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่แค่นี้ค่ะ สักช้อนกาแฟ ส่วนแฟนทางบ้านนี่ไงทุกเราค่อยชิมที่หลังนะคะ อย่าไปใส่ปุ๊บทีเดียวนะคะ มันเอาคืนยาก นี่ค่ะ นี่ก็คนค่ะแฟนทางบ้านจะใส่ผงนัว ใส่คนอ เอ้ยรสดีอะไรอย่างเงี้ยก็จัดไปเลยนะคะ ก็ที่นี่อาจารย์ที่โบสถ์เขาแพ้ชูรสค่ะ กินแล้วแบบไม่ได้ค่ะไอ ก็เลยต้องแบบ เราก็จะกินแบบ ผัดแบบไม่ใส่นะคะ นี่ อุ้ย ส่วนแฟนทางบ้านก็ จัดไปตามชอบเลยนะคะ กระทะใหญ่แค่ไหนป้าเพชรซี่ก็ไม่หวั่นนะคะ ยิ่งชอบนะคะ นางมักเลยค่ะ เห็นกระทะแล้วบอกขอผัดหน่อยได้ไหม <laughs> คือชอบค่ะ กระทะใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ชอบมาก แต่บางคนนะเขาเห็นใหญ่ๆเขากลัวนะ เหมือนแม่อะค่ะ แกเป็นแม่ค้านะ แต่พอแกเห็นหม้อแกขายตามหมู่บ้านเฉยๆไง
อืม
มันก็แบบว่าบางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้อแกเลยทำหม้อไม่ใหญ่ แต่พอแกเห็นอะไรหม้อใหญ่ๆแกกลัว กลัวเฉยเลยอะ แต่ลูกสาวนี่วิ่งใส่เลย ใครบอกให้แกงหม้อใหญ่กระทะใหญ่เนี่ยนางชอบขอชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนปรุงค่ะ อุ๊ยปรุงก่อนชิม ขอชิมหน่อยเด้อ อุ๊ยเลิศอ่ะ อุ๊ยปรุงทีเดียวเอาอยู่เลยอ่ะ พี่ป่านคะ ขอพี่ป่านมาชิมหน่อยค่ะ นี่พอแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องทิ้งไว้อีก เดี๋ยวมันจะยุบของมันเองเพราะมันยังร้อนอยู่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพอแล้ว
ปิดเลยนะคะ
ปิดไฟ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวมันปรุงที่หลังได้ พี่ป่านชิมเลยค่ะ
อ๋อชิม
ไม่ค่ะ ตรงน้ำเลยค่ะพี่ป่าน อย่าเอาหมูนะคะ หมูน้อย <laughs> พูดเล่นนะคะ โอเค โอ้แล้วนะ สำหรับคนที่ไม่กินเนาะอร่อยใช่ไหมพี่ป่านนะการันตีนะคะ
อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ
การันตีนะคะไม่อร่อยก็ไปพูดลับหลังได้แต่อย่ามาพูดต่อหน้านางนะคะนางเคืองไม่ได้ค่ะ
อร่อยค่ะ
โอเค
อร่อยเพราะคนหมักหมู
โอ้ยค่ะใช่ค่ะอร่อยเพราะน้ำหมักหมูค่ะอร่อยจริงค่ะแต่อร่อยค่ะโอเคนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะอาหารของเราก็ วันนี้คนมาไม่ค่อยเยอะนะคะแต่อาหารของเรานะคะเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะเราก็จะห่อนะ
เออ เผื่อพี่น้องด้วยค่ะเพราะว่าต้องเอาไปให้พี่น้องค่ะให้พี่น้อง
เผื่อพี่น้องด้วยค่ะ เอาไปฝากพี่น้องเราด้วยนะคะก็คือมีบางส่วนที่เขาไม่ได้มาวันนี้นะคะเราก็จะห่อไปฝากเขาด้วยนะคะ
ค่ะ ให้ตามบ้าน
ค่ะไปให้ตามบ้านเลยนะคะรู้สึกวันนี้หน้านางเด้งมากเลยนะคะพอดีไปซื้อครีมใหม่
อ๋อเหรอคะ
จากบิ๊กซี
อ๋อ
โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูอาหารหน้าตาอาหารของเราก่อนกินก่อนนะคะ นี่นะคะหน้าตานะคะหน้าตาอลังการมากเลยนะคะส่วนนี้นะคะ มัสมั่นค่ะ โคตรกระทะยักษ์นะคะ ไม่ใช่หม้อนะคะโคตรกระทะยักษ์เลยนะคะ โอ้โหเลิศมากนะคะแต่มัสมั่นนะคะพี่ป่านเขาแกงก่อนป้าเพชซี่มาถึงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะใหญ่มาก นี่ของป้าเพชซี่ก็เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสวยหน้า โอเคเจือดเจือดบัดนี้เจือดเจือด นี่นะคะเรากำลังเตรียมนะคะหม้อข้าวนะคะก็ใหญ่ค่ะ <laughs> คือโบสถ์เรานี่มีแต่ของใหญ่ๆนะคะหม้อข้าวก็ใหญ่นะคะแล้วก็นี่ค่ะ ก็ตักกันไปอย่างนี้เลยนะคะเป็นเซตพริกน้ำปลาก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะของหวานก็มีเป็นแตงโมนะคะ ก็นี่ค่ะ เลิศ ตักเป็นชุดอย่างนี้เลยคือวันนี้คนมาไม่เยอะค่ะคนมาไม่เยอะนะคะแล้วก็ นี่ค่ะแค่นี้พอนะคะไม่พอเราค่อยมาเสริมได้นะคะก็ อยู่ในหม้อ ในอะไรนี้ค่ะจะได้แบบว่าถ้าเหลือแล้วมันไม่อยากเอามาเป็นนั่นเนอะเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะตักไปแค่นี้ก่อนนะคะ เราค่อยมาไม่พอก็ ค่อยเอามาเสิร์ฟเขา เตรียมจานเลยไหมตั้งเป็นชุดไว้ไหม ยกออกไปข้างนอกเลยไหมจาน
ยกไปทางโน้นค่ะจาน
โอเคเดี๋ยวป้าเพชซี่ยกจานกับช้อนออกไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวหม้อก็ให้ผู้ชายมายกค่ะ
โอเค สัก10 กว่าใบพอแล้วมั้งพี่ป่านพลอยว่า นั่นแหละค่ะ
ช้อนส้อมอยู่ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวป้าเพชซี่ไปช่วยพี่ป่านเตรียมก่อนนะคะ
ร่างกาย หายใจ รอ เดินเต็มฉันช่วยให้มันผ่านพ้น ให้เธอลองบอกกับฉันว่า พระเจ้ามีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ฉันและ ใจ ร้อนตามใจฉัน ทรง เสมอ ดีต่อ
Lord bless you. It is actually from Numbers 6. Okay. You have no problem? <laughs> Numbers 6. It says, the Lord bless you.
ในพระธรรมการดารวิถีนะ ในข้อที่
The Lord.
6ใน
Yeah.
บทที่ 6 ข้อที่ 24
Yes. Numbers 6
พระองค์ทรงประทานพรให้กับเรา พระองค์ทรงรักษาเรา
and 24. The Lord bless you
พระเจ้าทรงอวยพรเรา
and keep you.
และรักษาเรา
The Lord make his face shine upon you
พระองค์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์นั้นส่องสว่างท่ามกลางเรา
and be gracious to you.
และเต็มไปด้วยพระกรุณาต่อเรา
The Lord lift up his countenance or his face upon you.
พระองค์ทรง ยก
Lift up his face upon you
นะ พระพักตร์ของพระองค์พระฉายของพระองค์ท่ามกลางเรา
and give you peace.
และประทานสันติสุขให้กับเรา
So thank you, Lord, that you are with us this week
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่กับเราตลอดสัปดาห์นี้
and you will bless us this week
และพระองค์ทรงอวยพรเราตลอดสัปดาห์
because you are a good master.
เพราะพระองค์ทรงเป็นนายที่ดีของเรา
So thank you, Lord, you have been with us and you are a good God.
ขอบคุณพระเจ้า และพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดีที่อยู่ท่ามกลางเรา
In Jesus' name,
อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
amen.
อาเมน
Amen. God bless you. Thank you very much. Oh. Thank you. May God bless you.
อ่ะลุงคิดยกหม้อข้าวไป ไม่ยกหม้อข้าว The big pan ได้ไหม
Yeah. Yeah, sure. Let me do that first. I have to get the big pan.
โอเค คิดว่าช่วยยก <laughs> นะคะ
This one, yeah?
Yes คิดมาช่วยยกหม้อไปนะคะ
And music class. And on Friday we have teaching for the church. And on
Masala.
เออนกหายไปไหนอะพี่ มันมีนกสองตัว
Yes. Yes, good, do that. Yes. You have car or?
เชิญค่ะพี่น้อง
They can use one motorcycle, but you don't have motorcycle.
มา
Yeah, no. I mean, Big C is here.
เกมไม่ได้ดังใจ
โอเค enjoy dear.
โอเคไหม เสียงดีๆเนาะ
There is no technology.
นี่นะคะ จานของป้าเพชรซี่ นี่ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน พริกน้ำปลาก็ทำเองนะคะ ก็ใส่มาเยอะ วันนี้คนมา <laughs> ไม่ค่อยเยอะค่ะ เขาไม่สบายกัน ก็เลยแบบ มาแบบว่า ไม่ถึง 20% พี่ก็ทำกระทะใหญ่ๆนะคะ เราก็จะมีน้องใส่ถุงไปแจกพี่น้อง ที่เขาไม่สบายกัน ส่งถึงบ้าน ไก่เปื่อยดีมาก มัสมั่น ป้าตักมันมาสองอัน มัน ฝรั่ง อยู่ใกล้บิ๊กซีนะคะ โบสถ์นี้ค่ะ โบสถ์สายพานพระคุณ ใกล้บิ๊กซีค่ะ แต่ว่าตรงนี้เขาทำถนนอยู่ ตรงข้างหน้านี่ค่ะ เขายังกั้นสีแดงสีอะไรอยู่ น่ะ เห็นไหมคะ เขายังทำถนนอยู่เลย เพราะว่าจะเสร็จเมษาปีนี้แต่ก็ยังไม่เห็นจะเสร็จนะคะ น่าจะต่อสัญญาทำต่อไปอีก ออกจากโบสถ์เพราะว่าจะไป บิ๊กซีค่ะ ไม่รู้ว่า เขาจะมีเส้นข้าวซอยไหม ว่าอยากไปทำให้ช่างกินนะคะข้าวซอย ไก่ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิด โอเคหรือเปล่า <laughs> ระวังหงายท้องนะ เขาจะมีน้ำพริกแกงขาย ป้าเคยเห็นอยู่ พริกแกงข้าวซอย ก็จะปลูกเองเสริมด้วย
โอ้ยตอนที่10 วัน 3-4 วันแรกคือ เงินเดือนก็ไม่มีแล้วตายเดือน ไม่มีอะไรกิน
ไปแล้ว เด็กอะค่ะ เข้าไปตามภาษาเขา หลานพี่ป่านนะคะเนี่ย คนที่แกงมัสมั่นนะคะ นี่หลานเขา
พี่อยากให้น้ำเยอะๆเพราะว่าใส่สมุนไพรเยอะมาก แต่ไม่ได้ใส่ข้าวผัดอะไรเลยนะ พูดแล้วก็ เออ โมไปเก็บ
Okay.
ชนแก้ว ชนแก้ว ดื่มเลยหนูดื่มเลยลูก อ่ะชนอีกเหรอ ไม่ไหวแล้วมั้ง พอไม่ไหวแล้วป้าไม่ไหวแล้ว พอละ